ได้บ่
ได้แล้วเนาะ
อยู่ไสล่ะ มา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 
นี่นี่เอาเอา
เอ้า เฮาเว้ากันว่าเอาตลอดบ่แม่นหวะ
โอ้ยจะเป็นบ้าไปสิไปแยกขายเจ้าก็ได้
เอาอ้ายก็สั่งตลอด
โอ้ยอ้ายก็ยังว่าเขาบ่แยกก็เรื่องมากแท้
แล้วแล้วมันเท่าไหร่ล่ะนี่
โอ้ยอ้ายผู้ดีแสนห้าคนกันเอง
ฮะแสนห้าก็แพงตายแท้อันคันเอาแตะทอนี่เท่าไหร่เอา
โอ้ยขนาดแต่ทอกับสิบพันนั่นแหละเนาะ
สิบพันฉันไอ้เอาแตะทอมันเด้อ
โอ้ยอ้ายก็ยังว่าเขาบ่แยกขาย
คันบ่แยกอะหลุดได้บ่ซั่น
หลุดบ่ได้อ้ายราคาจำแล้ว
โอ้ยซั่นเอาแตะทอซะนะ
โอ้ยอ้ายก็ยังว่าเขาบ่แยกจะสิเอาหรือบ่เอานี่นะ
เฮ็ดจังได๋กูสิได้ดูดบัดนี้เงินกูก็บ่พอบัดนี้
เบิร์ดโตจะมีเท่าไหร่ตอนนี้
มีอยู่นี่แสนหนึงนี่
อุ้ยแสนหนึ่งสั้นขอยกระขาดทุนตัวบ่
มึงก็อย่าพูดหลายกูอ้ายมึงไงนี่กูแฮงแกบช่วงนี้
อู้แสนหนึ่งกับแสนหนึ่งมา โอ้ส่ำนี่ก็ให้ข่อยบ่ได้
แม่มึงเอ้ยหลอดดูดอันละแสนบัดนี้ โอ้ถูกตายแล้วกูบัดนี้
ทีดี้แฮงโก้เป็นสมุนไพรที่ว่าช่วยแก้เมา เวลาที่เฮากินเหล้ากินเบียร์ดื่มเหล้าดื่มเบียร์หลายเจ็บหัวกลับบ้านบ่ได้อย่าลืมเด็ดขาดทีดี้แฮงโก้ช่วยบำรุงตับเฮ็ดให้สุขภาพแข็งแรงแก้เมาบ่ให้เจ็บหัว